สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะมาทำการสอนนะครับ ในหัวข้อ Java Modifier นะครับ Java Modifier ซึ่งเราจะมาทำความรู้จักกันว่าไอ้ตัว Java Modifier นี้คืออะไรนะครับ แล้วเขานำมาใช้ทำอะไรในการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับเรามาทำความรู้จักกันเลยแล้วกันนะครับ Modifier นะครับก็คือการควบคุมการเข้าถึง source code นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ class ส่วนของ method ส่วนของตัวแปร หรือแม้แต่กระทั่งส่วนของ constructor นะครับ ซึ่งก็จะมีคำหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ ก็คือคำว่า public ใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะถูกวางอยู่หน้าคลาสบ้าง วางอยู่หน้าตัวแปรบ้าง วางอยู่หน้า method บ้างนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับตัว public ตัวนี้แหละเขาเรียกว่า access modifier นะครับตัวอย่างเช่น เห็นไหมครับ public class my class นะครับ ก็ตัวคำว่า public ตัวนี้ก็คือเป็นเป็น access modifier ที่จะบ่งบอกถึงว่าเราสามารถเข้าถึง my class ตัวนี้ได้ในระดับไหนนะครับ แสดงว่าไม่ได้มีตัวเดียวเนาะไม่ได้มีคำเดียวเนาะที่จะเข้ามาบ่งบอกถึงการอนุญาตในการเข้าถึงนะครับ นี่เป็นตัวแรกที่อาจารย์พูดถึงก็คือ public นะครับอ่านะครับคำว่า public นี้เขาเรียกว่า access modifier นะครับ ซึ่ง access modifier คืออะไรนะครับ มันก็คือการนะครับอนุญาตหรือว่าระดับนะครับ access level คือระดับที่สามารถให้ user เข้าไปใช้งานนะครับ ใช้งานอะไรครับ ก็ใช้งานพวก class พวก attribute นะครับ พวก method แล้วก็พวก constructor เหล่านี้นะครับ แสดงว่าถ้าเรานำคำว่า public นะครับมาไว้หน้าคำเหล่านี้นะครับ ในหน้ากลุ่มเหล่านี้มันก็จะเป็นการบ่งบอกถึงระดับในการเข้าถึงได้ว่าเราเข้าถึงในระดับไหนนะครับ แต่เดี๋ยวเราก็จะมารู้กันว่าไอ้ public เนี้ยมันอนุญาตให้เข้าถึงได้ในระดับไหนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีคำเดียวเนาะนะครับอ่ะเรามาดูนะครับว่า การอนุญาตในการเข้าถึง class method attribute เหล่านี้นะครับ ก็ถูกจัดแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ modifier นะครับ แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือ access modifier เป็นกลุ่มที่มีระดับในการเข้าถึง คือควบคุมด้วยระดับในการเข้าถึง อย่างเช่นเมื่อกี้ public เข้าถึงแบบไหนนะครับ protect เข้าถึงแบบไหน private เข้าถึงแบบไหนได้บ้างนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองนะครับ คือกลุ่มที่ไม่ได้ไม่ได้มี การควบคุมการเข้าถึงแบบระดับเนาะแต่จะเป็นการใช้ฟังก์ชันนะครับเข้ามาทำงานแทนนะครับอ่าทีนี้เรามาดูทีละตัวนะครับกลุ่มแรกเลยก็คือ access modifier นะครับก็คืออันนี้การควบคุมแบบมีระดับในการเข้าถึงนะครับก็จะมีคำว่า public นะครับมีคำว่า default นะครับมีคำว่า protected แล้วก็มีคำว่า private นะครับนี่คือสี่ keyword ที่ใช้ใน access modifier ก็คือการเข้าถึงแบบมีระดับนะครับแสดงว่าทั้งสี่คำนี้ก็จะมีระดับในการเข้าถึงที่ไม่เท่ากันนะครับอ่านะครับถ้าเป็นคลาสนะครับเราสามารถใช้ access modifier ที่มีชื่อว่า public กับ default ได้นะครับถ้าเป็นคลาสเนาะถ้าเป็นคลาสนะครับแต่ส่วนถ้าเป็น attribute ก็คือตัวแปรนะครับเป็น method เป็น constructor นะครับทั้งสามตัวนี้เราสามารถใช้ access modifier ได้ทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะครับ public ก็ได้ default ก็ได้ protect ก็ได้ private ก็ได้นะครับอ่าทีนี้เราจะมาดูนะครับ access modifier สำหรับ class ก่อนนะครับสำหรับ class ก็มีอยู่ สอง ตัวที่เราใช้ก็คือ public กับ default นะครับอ่าเรามาดูลักษณะการเข้าถึงของทั้ง public และ default สำหรับ class นะครับถ้าเรานำ public ไปวางไว้หน้า class นะครับเขาบอกว่าทุกคลาสในโลกนี้สามารถ access เข้าไปถึงคลาสตัวนั้นได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราเอา public ไปวางไว้หน้า class A แสดงว่า class A สามารถเข้าถึงได้จากทุกๆคลาสในโลกนี้นะครับแสดงว่า public คืออนุญาตให้ทุกๆคลาสสามารถเข้าถึงคลาสนั้นได้นะครับแต่ถ้าเป็น default ล่ะครับถ้าเป็น default ซึ่งถ้าเป็น default เขาจะไม่เขียนข้อความอะไรไว้หน้าคลาสนะครับก็คือประกาศคลาสขึ้นมาเปล่าๆโดยที่ไม่มีคำว่า public protect private มาอยู่ข้างหน้านะครับซึ่งถ้าเป็น default นะครับคนที่เข้าถึงได้ก็คือทุกๆคลาสเหมือนกันนะครับแต่คลาสเหล่านั้นต้องอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันนะครับต้องอยู่ใน same package นะครับถึงจะสามารถเข้าไปใช้นะครับคลาสที่ประกาศตัวเองเป็น default นะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างอ่านะครับตัวอย่างแรกนะครับ my class my class นะครับมีระดับในการเข้าถึงแบบ public นะครับ public แสดงว่าทุกๆคลาสที่อยู่ในโลกนี้สามารถเข้าถึง my class ได้ นะครับ ซึ่งจาก source code นี้นะครับ ในตัว my class ก็จะมี method ชื่อว่า main นะครับ แล้วก็เป็น public เหมือนกันนะครับ ซึ่งจะทำการแสดงคำว่า hello world นะครับ ถ้าเราทำการรันโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะได้ hello world ออกมานะครับ อันนี้ในกรณีที่เราใส่ public นะครับ ก็จะมีคำว่า public อยู่ข้างหน้า แต่อีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับ default นะครับ เห็นไหมครับ default default ก็จะไม่มีคำอะไรปรากฏอยู่ข้างหน้าคลาสเลย ถ้าเราไม่ประกาศอะไรไว้ข้างหน้าคลาสแสดงว่าคลาสนั้นเป็นแบบ default นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบ default แสดงว่าคลาสที่เข้าถึงได้ หรือคนที่เข้ามาถึงในคลาสได้ต้องอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันเท่านั้นนะครับเนี่ยโปรแกรมนี้ก็จะทำการ run hello world ออกมาเช่นเดียวกันนะครับ แต่กำลังจะให้เห็นถึงการเขียนโปรแกรมแบบมี modifier แบบ public กับ modifier แบบ default นะครับ ถ้าเป็น default ไม่ต้องเขียนข้อความอะไรไว้ข้างหน้าคลาสทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นสรุปง่ายๆนะครับ ในคลาสจะใช้ access modifier ได้ สอง ตัวก็คือนะครับ public เนาะ public แล้วก็ default นะครับ default คือไม่มีนะครับอ่ะอันนี้ส่วนสำหรับของคลาสนะครับส่วนต่อไปนะครับเป็นของ attribute method และก็ constructor นะครับเราก็สามารถใช้ access modifier ไปควบคุมระดับการเข้าถึงทั้ง สาม สิ่งนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเรามาดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้างที่เราสามารถนำไปประกาศ เพื่อที่จะสร้างระดับการเข้าถึงได้นะครับ เหมือนที่บอกข้างข้างต้นนะครับว่าเราสามารถใช้ทั้ง สี่ ตัวเลยนะครับว่าจะเป็น public private default แล้วก็ protect นะครับทั้ง สี่ ตัวนี้สามารถใช้ได้กับ attribute method และก็ constructor เลยนะครับ ซึ่งถ้าเรานำ public ไปวางไว้หน้า attribute method หรือ constructor ก็ตามนะครับ source code เหล่านั้นสามารถเข้าถึงได้จากทุกๆคลาสแสดงว่าคลาสอื่นๆนะครับสามารถเข้าถึง attribute เราได้ สามารถเข้าถึง method เราได้ สามารถเข้าถึง constructor เราได้ ถ้าเราประกาศเป็น public ไว้ข้างหน้านะครับ แต่ถ้าเราประกาศ private ไว้ข้างหน้า attribute ข้างหน้า method ข้างหน้า constructor ปุ๊บนะครับเขาบอกเลยว่าคลาสที่เข้าถึงได้ต้องเป็นคลาสที่ create attribute และ method และ constructor เหล่านี้ขึ้นมาเท่านั้น แสดงว่าไม่มีคลาสไหนสามารถใช้ attribute ใช้ method ใช้ constructor ได้ถ้าประกาศ private ไว้ข้างหน้านะครับ ซึ่งตรงข้ามกันกับ public นะครับ ส่วน default นะครับ default นะครับ ถ้าเราประกาศ default ไว้ข้างหน้าทั้ง สาม ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น attribute method หรือ constructor ก็ตามนะครับ โค้ดเหล่านี้จะถูก access ได้ จากคลาสที่อยู่ในแพ็กเกจเดียวกันเท่านั้น จากคลาสที่อยู่ในแพ็กเกจเดียวกันเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะมีเลเวลเหนือขึ้นมาจาก private แต่จะไม่ถึงระดับ public นะครับเนาะคือคลาสไหนก็เข้าได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องอยู่ใน same package คืออยู่ในแพ็กเกจเดียวกัน ส่วนถ้าเป็น protected นะครับก็จะมีความคล้ายกับ default นะครับ แต่จะมีความเหนือขึ้นมานิดนึงนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเราให้เป็น default นะครับ อยู่ข้างหน้า attribute ข้างหน้า method ข้างหน้า constructor คนที่เข้าได้ก็คือ same package เท่านั้น แต่ถ้าเราประกาศเป็น protected แทนนะครับ เอาไปไว้ในหน้า attribute หน้า method หน้า constructor นะครับ ก็คนที่อยู่ใน same package ก็สามารถใช้ได้ แต่สิ่งที่เหนือขึ้นมาจาก default คือว่าถ้ามีการสืบทอดนะครับ ซึ่งการสืบทอดอาจจะอยู่คนละแพ็กเกจก็ได้นะครับ ซึ่งถ้ามีการสืบทอดลักษณะนี้ คนที่สืบทอดมาสามารถใช้ attribute method และก็ constructor ที่ประกาศ protected ไว้ข้างหน้าได้นะครับ นี่คือความเหนือเนาะ แสดงว่า default ใช้ได้เฉพาะใน same package ส่วน protect ใช้ได้ใน same package ด้วย และก็ subclass ก็คือต้องมีการสืบทอดคลาสนะครับ ถ้ามีการสืบทอดคลาสสามารถใช้ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือระดับในการอนุญาตในการเข้าถึง attribute method และก็ constructor มีทั้งหมด สี่ สี่ระดับเนาะมี public private default แล้วก็ protect นะครับอ่ะทีนี้เราจะมาดูนะครับการใช้งานของแต่ละตัวกัน เริ่มต้นจาก public ก่อนนะครับอ่ะเรามีสองคลาสนะครับ ก็คือ class person กับ class my class นะครับอ่ะใน class person นะครับเราก็จะประกาศคลาสเป็นแบบ public แล้วก็ประกาศ attribute นะครับก็คือตัวแปรนะครับ f name l name email age ให้เป็นแบบ public ใช่ไหมครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเราประกาศให้เป็น public นะครับใน attribute เหล่านี้ แสดงว่าทุกคลาสในโลกนี้สามารถเข้าถึงนะครับเข้าถึง attribute เหล่านี้ได้นะครับอ่าดังนั้นอาจารย์ก็เขียนขึ้นมาอีกหนึ่งคลาสชื่อว่า my class นะครับชื่อว่า my class แล้วจะไปเรียกใช้ attribute ที่อยู่ใน person ซึ่งประกาศตัวเองให้เป็นอะไรครับ เป็น public นะครับอ่ะทีนี้เรามาลองลองดูวิธีการใช้งานนะครับอ่ะอาจารย์ก็สร้างคลาสขึ้นมาหนึ่งคลาสซึ่งคลาสนี้เป็น default เนาะนะครับคลาสนี้เป็น default ถ้าเป็น default นะครับแสดงว่าคนที่จะมาใช้คลาสนี้ได้ก็ต้องอยู่ใน same package นะครับอ่ะทีนี้ใน Class my class นะครับก็มี method หนึ่งตัวชื่อว่า method main เนาะทีนี้ก็มีการเรียกใช้การเรียกใช้ก็เหมือนเดิมครับ ทุกครั้งเราจะเรียกใช้ attribute เรียกใช้ method ข้ามคลาสเราต้องทำอะไรก่อนครับ สร้าง object นะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็สร้าง object มาเป็น person my object ก็คือสร้าง my object ขึ้นมาจาก person นะครับ เพราะเราต้องการจะเรียกใช้ attribute ใน person อาจารย์เลยต้องสร้าง object ที่เกิดมาจาก person นะครับอ่ะพอเราสร้าง object มาแล้ว อาจารย์ก็เอามาเรียกใช้อ่ะนี่ครับ ตรงนี้การเรียกใช้ก็คือ my object dot นะครับโทษที dot fame ไอ้ dot f name dot f name แล้วก็ตามด้วย my object dot l name เห็นไหมครับ f name กับ l name อยู่ในไหนครับ อยู่ใน person อยู่ใน class person แต่เราจะเอามาเรียกใช้ใน my class เราก็ทำได้โดยการสร้าง object ขึ้นมาก่อน แล้วเอา object ไปเรียกใช้นะครับ ซึ่งทำไม object ตัวนี้เรียกใช้ f name ได้ เรียกใช้ l name ได้ ก็เพราะว่าทั้ง f name และ l name ประกาศตัวเองเป็นอะไรครับ เป็น public ดังนั้น person จะอยู่ที่ไหน จะอยู่ในแพ็กเกจไหน จะอยู่ในกลุ่มไหนก็ไม่รู้แหละ ก็สามารถที่จะมาเรียกใช้ f name l name แล้วก็ email ได้นะครับ รวมถึง age ด้วยนะนะครับ สามารถนำมาเรียกใช้ได้นะครับ ถ้าเขาประกาศตัวเองเป็น public นะนะครับอ่ะทีนี้ถ้าผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะพิมพ์คำว่า John นะครับ พิมพ์ John at doe com นะครับ แล้วก็อายุ ยี่สิบสี่ ปี อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราประกาศประกาศนะครับให้เป็น private บ้างอ่ะ private นะครับ ถ้าเราประกาศ attribute หรือ method หรือ constructor ให้เป็น private แบบนี้ ให้เป็น private แบบนี้ แสดงว่านะครับ attribute เหล่านี้คลาสอื่นไม่สามารถใช้ได้ คนที่จะสามารถใช้ f name l name แล้วก็ email แล้วก็ age ได้ ต้องเกิดขึ้นมาในคลาสเดียวกันเท่านั้น ในคลาส person เท่านั้นจริงไหมครับ เพราะตอนนี้เราสร้างคลาส person ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็สร้าง attribute มาทั้งหมด สี่ ตัวมี f name l name email แล้วก็ age ซึ่งทั้ง สี่ ตัวนี้ถูกประกาศให้เป็นอะไรครับ เป็น private แสดงว่าถ้าเราสร้างมาอีกหนึ่งคลาสแล้วมาเรียกใช้นะครับ f name l name email age จะเรียกใช้ได้ไหมครับ สรุปก็คือเรียกใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเราสร้างมาอีกหนึ่งคลาสแล้วมาเรียกใช้ attribute เหล่านี้ เพราะว่าตัว private บอกเลยว่าคนที่จะสามารถใช้ attribute ที่กำหนดให้เป็น private ได้ ต้องเป็นคนที่เกิดขึ้นอยู่ใน same class ก็คืออยู่ในคลาสเดียวกันเท่านั้น อย่างเช่นมี method main เนี่ยครับ เกิดมาใน person เหมือนกัน ก็คือถูกสร้างขึ้นมาใน person เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเรียกใช้ได้ แต่ในการเรียกใช้นะครับ ก็จะต้องสร้าง object มาเรียกใช้ นะครับ สร้าง object มาเรียกใช้นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในคลาสเดียวกันก็ตามเนาะนะครับ อาจารย์บอกเลยว่าการเรียกใช้ attribute เรียกใช้ method เรียกใช้ constructor นะครับ ต้องสร้าง object มาเรียกใช้นะครับอ่าดังนั้นในการที่จะใช้นะครับ attribute เหล่านี้นะครับก็สร้าง object ขึ้นมา ซึ่ง object ก็อยู่ใน person ก็คืออยู่ในคลาสเดียวกันนี่แหละนะครับ ก็สร้าง object ขึ้นมา แล้วก็เรียกใช้นะครับ ซึ่งถ้าถ้าเราประกาศ private นะครับไว้ข้างหน้า แล้วเรามาเขียนโค้ดในลักษณะแบบนี้จะไม่ได้นะครับ ถ้าตรงนี้เป็น private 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 แล้วเราจะมาสร้างอีกคลาสหนึ่งชื่อว่า my class มาเรียกใช้แบบนี้ทำไม่ได้นะครับสำหรับ private นะครับอ่ะ private ก็จบไปนะครับอ่ะทีนี้มาดูอันต่อมาก็คือ default นะครับ default อ่า default มาดูลักษณะของ default นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของ default เหมือนที่บอกนะครับ เราจะไม่ปรากฏคำอะไรทั้งสิ้นข้างหน้า attribute หรือหน้า method หรือหน้า constructor นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับ f name l name email แล้วก็ age นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ไม่มีการประกาศว่าเป็น public protect private นะครับ ถ้าไม่มีการประกาศแบบนี้แสดงว่าเป็น default นะครับ แสดงว่าเป็น default ซึ่งเมื่อกี้นะครับเราได้บอกกันแล้วว่า ถ้าเราประกาศให้เป็น default เราต้องใช้ใน same package เท่านั้น แสดงว่าเราสามารถสร้างคลาสอื่นมาใช้ได้ไหมครับ ได้ แต่คลาสนั้นต้องอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันกับ person ต้องอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันกับ person นะครับนี่คือ default นะนะครับดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่า main เนี่ยก็เกิดอยู่ใน person นะครับ ก็แสดงว่าอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันจริงปะนะครับ class person นะครับ ก็จะมี attribute อยู่ สี่ ตัว attribute เนี้ยกับ method เนี้ยมันอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันไง เพราะว่าอยู่ในคลาสเดียวกันด้วย มันเลยเป็นแพ็กเกจเดียวกันจริงปะนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถเรียกใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเราจะสร้างมาอีกหนึ่งคลาสนะครับ แล้วคลาสนั้นอ่ะอยู่อีกหนึ่งแพ็กเกจไม่ใช่แพ็กเกจเดียวกันกับ person แบบนี้ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าคลาสนั้นที่เราสร้างขึ้นมา และอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันอ่าแบบนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับอ่ะมาดูอันสุดท้าย protected นะครับ protected นะครับ protected ก็จะคล้ายๆกับ default นะครับก็คือสามารถใช้ใน same package ได้ แต่สิ่งที่มันเหนือจาก default คือมันสามารถใช้ข้ามแพ็กเกจได้ แต่ต้องมีการสืบทอดกันก่อนเท่านั้นนะครับอ่ะถ้าเราจะประกาศ attribute เราให้เป็น protected ก็ต้องใช้คำว่า protected ไว้ข้างหน้า protected ไว้ข้างหน้า protected ไว้ข้างหน้า แล้วก็ protected ไว้ข้างหน้า attribute เหล่านี้นะครับอ่าทีนี้ใครที่จะมาใช้ attribute เหล่านี้ได้นะครับ มีอยู่ สอง แบบก็คือ หนึ่ง อยู่ในแพ็กเกจเดียวกัน ก็คือแสดงว่าเป็นคลาสอื่นก็ได้นะ แต่คลาสนั้นต้องอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันกับ student นะครับ ต้องอยู่ในแพ็กเกจเดียวกันกับ class student อ่า นะครับ และก็อีกข้อหนึ่งก็คือถ้ามีการสืบทอดถึงแม้จะอยู่คนละแพ็กเกจก็สามารถเรียกใช้ attribute ที่เป็น protected ได้อ่ะอย่างเช่นตอนนี้นะครับ class student อยู่คนละแพ็กเกจกับ person อยู่คนละแพ็กเกจแต่ดันมีการสืบทอดนะครับดันมีการสืบทอด สืบทอดกันนะครับเราก็จะสามารถใช้ protected ได้ หมายความว่าอะไร หมายความว่า f name l name email age ที่ประกาศตัวเองเป็น protected แต่ person อยู่อีกคนละแพ็กเกจแต่ทำการสืบทอดเนาะ student สืบทอดมา student สืบทอดมา แสดงว่า student นะครับสามารถใช้ f name l name email ได้ ใช่ไหมครับอ่ะนะครับก็ดังตัวอย่างนี้เห็นไหมครับ public static void main ก็คือ method main นะครับที่อยู่ใน student ต้องการจะเรียกใช้ f name l name email แล้วก็ age ซึ่งอยู่ใน person ก็สร้าง object ขึ้นมาใช่ไหมครับสร้าง object ขึ้นมาชื่อ my object แล้วก็ทำการเรียกใช้เห็นไหมครับเรียกใช้ my object f name my object l name my object email my object age รวมถึง my object นะครับ graduation year นะครับซึ่ง graduation year ก็ก็เป็น private เนาะก็เป็น private แต่อยู่ในไหนครับ แต่อยู่ใน class student ก็สามารถเรียกใช้ได้เนาะเพราะอยู่ในคลาสตัวเองนะครับก็ใช้ได้นี่ครับนี่คือลักษณะของ access modifier ทั้ง สี่ ตัวนะครับถามว่าทุกๆคนคงน่าจะมีความเข้าใจนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับในคลิปนี้อาจารย์ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดู non access modifier อีกทีหนึ่งนะครับ